ตอนนี้ตลาดแรงงานจีนกำลังเผชิญกับปัญหาหนึ่งที่เกิดขึ้นก็คือคนเรียนจบสูงทั้งจากมหาวิทยาลัยชั้นนำของจีนและจากต่างประเทศต้องมาทำงานที่ต่ำกว่าวุฒิหรือไม่ก็ต้องไปทำงานที่ไม่ตรงกับสายงานที่เรียนมาสถานการณ์นี้เรียกว่า academic inflation ซึ่งเกิดจากการที่ตลาดแรงงานนั้นไม่สมดุลเมื่อบัณฑิตจำนวนมากเข้าสู่ตลาดแรงงานแต่ตำแหน่งงานที่ตรงกับสิ่งที่เด็กเหล่านี้ร่ำเรียนมานั้นกลับมีจำกัดครับมีอยู่เคสหนึ่งที่น่าสนใจก็คือเมื่อบริษัทก๊าซแห่งหนึ่งซึ่งเป็นรัฐวิสาหกิจในมณฑลเสฉวนออกมาประกาศรับสมัครงานพนักงานตรวจสอบและซ่อมบำรุงรักษามิเตอร์โดยกำหนดคุณสมบัติไว้ว่าจบปริญญาตรีขึ้นไปไม่จำกัดสาขาวิชาอายุไม่เกิน สี่สิบห้า ปีมีใบรับรองหรือประสบการณ์ที่เกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมก๊าซปรากฏว่ามีผู้สมัครอยู่ สาม คนครับที่กลายเป็นกระแสและเกิดข้อถกเถียงในแพลตฟอร์มออนไลน์ของจีนหลังจากมีการเปิดเผยข้อมูลผู้สมัครว่ามีผู้สมัครรายหนึ่งนะครับอายุ ยี่สิบสี่ ปีจบปริญญาโทด้านความสัมพันธ์ระหว่างประเทศจากมหาวิทยาลัยเอดินบะระสหราชอาณาจักรนอกจากนี้ยังมีผู้สมัครอีกสองคนครับที่ถึงแม้จะไม่ใช่บัณฑิตจบใหม่แต่ก็โปรไฟล์สูงทีเดียวคนนึงจบปริญญาตรีสาขาเศรษฐศาสตร์และการค้าระหว่างประเทศจากมหาวิทยาลัยปักกิ่งส่วนอีกคนจบปริญญาตรีด้านการออกแบบศิลปะจากมหาวิทยาลัยคูเสฉวนมาสมัครงานนี้ความเห็นในสื่อออนไลน์ก็มีทั้งบอกว่านี่เป็นการสิ้นเปลืองทรัพยากรของชาติเรียนถึงมหาวิทยาลัยปักกิ่งทำไมถึงไปทำหน้าที่จดเลขมิเตอร์ขณะเดียวกันก็มีคนออกมาแลกเปลี่ยนประสบการณ์บนโลกออนไลน์นะครับว่าผมเรียนจบปริญญาโทแต่ก็ต้องมาทำงานที่ร้านชานมไข่มุกถึงแม้ว่ามันจะเหนื่อยกายแต่ก็ไม่เหนื่อยใจบ้างก็บอกว่าเมื่อเข้าสู่วัยกลางคนความกดดันในการดำรงชีพสูงขึ้นงานที่ทำแม้จะไม่เกี่ยวข้องกับสาขาวิชาที่จบมาเลยสักนิดแต่ก็ต้องทำเพื่อความอยู่รอดแต่นี่ก็เป็นเพียงแค่เหตุการณ์หนึ่งที่เกิดขึ้นในตลาดแรงงานจีนครับที่ไม่ได้สวยหรูและก็ต้องบอกว่าหืดขึ้นคอมากๆถ้าใครเคยไปจีนก็น่าจะคุ้นเคยกับการเรียกรถผ่านแอปพลิเคชันดีๆซึ่งก็มีบางส่วนที่เป็นนักศึกษาจบใหม่นะครับมาทำงานนี้เนื่องจากตกงานบางก็หางานทำในระบบออฟฟิศลำบากมากนักวิเคราะห์เขาบอกว่าสิ่งที่เด็กจบใหม่รวมไปถึงชาวจีนกำลังเผชิญกับปัญหาในตลาดแรงงานอยู่ในขณะนี้สะท้อนให้เห็นถึงแรงกดดันทางเศรษฐกิจภายในประเทศที่ผู้คนกำลังรับแรงกระแทกอย่างมหาศาลทั้งจากสภาวะเศรษฐกิจที่กำลังชะลอตัวลงและเจอแรงปะทะเพิ่มขึ้นอีกจากผลกระทบของความขัดแย้งจากสงครามการค้าระหว่างจีนและสหรัฐที่รุนแรงขึ้นในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาส่งผลให้หลายบริษัทลดการจ้างงานลงโดยแต่ละปีจีนจะมีบัณฑิตจบใหม่กว่า สิบ ล้านคนหากนับเฉพาะปี สองพันยี่สิบห้า จะมีบัณฑิตจบใหม่เข้าสู่ตลาดแรงงานสูงถึง สิบสองจุดสองสอง ล้านคนทางรัฐบาลจีนเองก็ออกมาออกมาตรการเร่งด่วนเพื่อที่จะรองรับนักศึกษาจีนจบใหม่ในปีนี้รวมไปถึงปีก่อนๆหน้าที่ยังไม่มีงานทำให้เข้าสู่ตลาดแรงงานให้ได้มากที่สุดครับซึ่งก็ต้องเป็นสิ่งที่ต้องจับตาดูกันต่อไปในสถานการณ์ของตลาดแรงงานจีนเพราะว่าไม่ได้ส่งผลต่อเศรษฐกิจเท่านั้นแต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือค่านิยมและมุมมองของคนจีนรุ่นใหม่ที่มีต่อการทำงานหลังจากนี้จะเปลี่ยนไปมากน้อยแค่ไหนสามารถอ่านบทความเต็มต่อได้ในเว็บไซต์และในบ้านฟ้าบ้านแดงของ Thailand In-Depth ครับ